Kunginter ภูมิใจนำเสนอ รายการ Kunginter ทอล์กเสนอตอนของถูกและดี ยังมีในโลกนะคะมึง
สวัสดีทุกคนสวัสดีครับกลับมากับรายการกุ้งอินเตอร์ทอนนะฮะในตอนที่ชื่อว่าของถูกและดีอย่างมีในโรนะคะมัง <laughs> นะฮะกลับมาใหม่นะฮะนานมากมากเลยนะฮะนับตั้งแต่ปีที่แล้วเนอะปีที่แล้วประมาณมิถุนาปะจำไม่ได้แล้วว่าก็คือแบบมีแต่คนถามนะฮะว่าทำไมไม่ทำถูกและดีอีกนะพี่หนูอยากดูมากเลยนะเพราะว่าช่วยให้หลายคนประหยัดได้ในงบที่จำกัดอะไรประมาณนั้นนะฮะโดยใช้เครื่องสำอางอาหารเสริมหรือว่าเกี่ยวกับความงามสุขภาพภายในภายนอกเนี่ยนะฮะให้แบบว่าประหยัดมากยิ่งขึ้นนะฮะใช้เงินจ่ายไปน้อยลงหรือเปล่า <laughs> อาจจะจ่ายเยอะกว่าเดิมนะเพราะซื้อหลายชิ้นหรอกปะ <laughs> นั่นแหละก็ดูขำๆละกันเนาะตัวไหนแบบถูกจริตค่อยไปจัดมานะฮะตัวไหนไม่ถูกจริตก็ข้ามไปอะไรอย่างนี้นะฮะเยอะแยะมากมายเลยตั้งแต่ภายในแล้วก็ภายนอกนะฮะภายนอกก็จะมีทั้ง makeup นะฮะ skincare นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะตั้งใจทำจ้ะโอเคนะตัวต่อไปนะฮะก็จะเป็นตัวที่อาหารเสริมอีกแล้วนะฮะแต่ว่าเป็นตัวแบบขับพิษล้างลำไส้ดีท็อกนะฮะส่งเสริมกระบวนการเผาผลาญไม่ใช่ลดน้ำหนักแต่เป็นการทำให้ร่างกายเรามันเบาขึ้นให้ลำไส้เรามันแบบขับของเสียได้มากขึ้นตัวเบาอะไรอย่างเงี้ยผิวพรรณก็ดีขึ้นด้วยนะฮะนั่นก็คือแอปเปิลนั่นเองนะซึ่งแอปเปิลเนี่ยเขาใช้ในโปรแกรมล้างพิษเขาเรียกอะไรนะ fasting อ่ะนะฮะเอ่อ fruit juice fasting ก็คือเป็นการแบบกินแต่ผลไม้ทั้งวันเลยนะฮะวันจันทร์ก็กินแต่แอปเปิลทั้งวันวันอังคารกินมะละกอทั้งวันวันอังคารกินวันอังคารกินมะละกอไปแล้ว <laughs> วันพุธกินสับปะรดทั้งวันอะไรเงี้ยนะสามวันห้าวันแล้วแต่คนเนาะเขาก็เชื่อว่าการกินผลไม้ทั้งวัน สามสี่ วันเนี่ยจะทำให้ลำไส้เราได้ ปวดหัวมากนะเหมือนพักผ่อนเหมือนหยุดงานชั่วคราวนะฮะปิด shutdown shutdown ลำไส้นะไม่ใช่ ปวดหัวมากนะไม่ใช่ shutdown กรุงเทพนะฮะ shutdown ลำไส้นะฮะแบบว่าพักผ่อนบ้างมีการปฏิรูปนะครับอวัยวะภายในบ้างนะฮะพักผ่อนให้ตับทำงานน้อยลงบ้างหมายถึงว่าไม่ทำงานหนักนะฮะในการกินแอปเปิลนะฮะกินเปลือกแอปเปิลกินทั้งผลน่ะแอปเปิลเขียวเนี่ยจะดีกว่าแอปเปิลแดงน้ำตาลน้อยกว่าใยอาหารสูงกว่านะฮะทีนี้เนี่ยเนี่ยนะฮะ <laughs> ไม่ลูกอะไรแอปเปิลนะฮะนี่คือแอปเปิลเขียวแต่ว่านางมาในตะกร้าในกระเช้านะฮะในในกระเช้าของขวัญเสียบมาอย่างนี้เลยค่ะ <laughs> แล้วก็เช็คก็ดึงออกมาอย่างนี้เลยแล้วก็แช่ตู้เย็นเลยนะฮะยังไม่ได้ล้างไม่ทั้งสิ้นก็เป็นเป็นอะไรที่แบบต้องเคี้ยวต้องกัดต้องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็แบบมีวันมันมีมันถ้ากินไม่ทันมันก็บูดมันก็ช้ำมันก็อะไรอย่างเงี้ยเรื่องเยอะยุ่งยากก็เลยแบบเออกูไปซื้อน้ำแอปเปิ้ลมากินแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะนะฮะเป็นการแบบดีท็อกก็มาให้ดูกันดีกว่าว่ากินยี่ห้ออะไรแล้วยี่ห้อไหนมันแพงยี่ห้อไหนมันดียี่ห้อไหนมีประโยชน์เยอะนะฮะมาดูกัน นี่นะฮะก็จะเป็นแบบน้ำแอปเปิลที่กุ้งซื้อมากินในช่วงล้างพิษนะฮะของกุ้งกุ้งทำกี่วันให้ทาย วันเดียว <laughs> ก็ไม่รอดแล้วนะจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะทำแบบประมาณสักสองวันก็พอนะฮะเพื่อแบบไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้มันไม่ให้สมองมันล้าหรือว่าไม่ให้ร่างกายมันเพลียมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราคิดว่าตัวเองดูแลสุขภาพดีแล้วคงไม่มีพิษเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคงไม่แบบว่าสกปรกมากอะไรเงี้ยก็สองวันน่าจะพอแล้วแต่แบบพอทำจริงๆนะ วันแรกเลยนะฮะตอนเย็นก็กินอย่างอื่นแล้วอะไรเงี้ย <laughs> กินแบบฝรั่งกินอะไรอย่างอื่นไปแทนว่า กินมันหิวอะนะฮะมันก็ต้องอดใจนิดนึงอะไรอย่างงี้ปะกุ้งยังทำไม่สำเร็จนะแต่ว่าสำหรับคนที่อยากลองทำดูเนี่ยก็ลองได้ดูนะฮะก็เป็นยี่ห้อเหล่านี้แหละซึ่งแบบ แต่มันรู้สึกโอเคนะรู้สึกสดชื่นขึ้นแม้ว่าจะกินแค่มื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นอะไรเงี้ยนะฮะสามมื้อเนี่ยทั้งทั้งวันนะกินสามมื้อนั้นก็รู้สึกแบบเย็นๆมามันก็แบบเบาตัวอะไรเงี้ยนะฮะรู้สึกตอนเย็นก็แบบน้ำพริกปลาทูจานหนึ่งเลย <laughs> กินข้าวไปจานหนึ่งแล้วตอนเช้าขึ้นมาก็ดีกว่าเมื่อวันก่อนๆมาก็ยังโอเคนะกินผักเยอะๆไงตอนตอนกินน้ำพริกปลาทูก็แบบกินผักสดเยอะกินผักต้มอะไรเงี้ยเยอะก็เลยแบบช่วยๆกันก็นั่นแหละสรุปแล้วกูทำได้แค่นี้ค่ะกูมีปัญญาทำแค่นี้กูก็ทำแค่นี้นะคะไม่ฝืนตัวเองนะคะ
โอเคปะ
สรุปแล้วอ่ะสรุปสรุปแต่ยี่ห้อนี้นะฮะยี่ห้อที่อร่อยที่สุด คือมาลีจ้ะของคนไทยนะฮะอีนี่เนี่ยเป็นของนำเข้านะฮะยี่ห้อนี้เนี่ยอะไรเบอร์รี่เบอร์แหล่เลยนะฮะเป็นของนำเข้าซึ่งเขาเคลมว่าเป็นแบบแอปเปิลสดแอปเปิลแบบแท้แล้วก็สกัดมามีวิตามินซีสูงมากอร่อยอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพอกินกินไปแล้วก็งั้นงั้นน่ะก็ไม่ได้อร่อยมากแล้วก็น้ำตาลเยอะด้วยมาอ่านฉลากดูทีหลังว่า sugar เยอะมากนะฮะแล้วก็ไฟเบอร์ต่ำนะฮะไฟเบอร์แค่แบบ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมอะไรเงี้ยนะฮะแบบน้อยมากแต่ว่ามันได้ความเป็นไฮโซความเมืองนอกอะไร
โอเคปะ
กินแล้วแบบสบายใจว่ามันแบบของแท้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ได้ได้ได้ feel ได้ feel อะไรเงี้ยแล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งนะฮะ Heaven Fresh ก็คือกุ้งก็อ่านรีวิวอ่านของชาวบ้านเขาก่อนนะฮะว่าเขาทำกันยังไงเขาว่าฝรั่งนะเขาแนะนำยี่ห้อนี้ว่าเออเป็นยี่ห้อที่แบบค่อนข้างโอเคเกี่ยวกับน้ำแอปเปิลแต่ว่าไม่ใช่แอปเปิลเขียวเป็นน้ำแอปเปิลแดงกุ้งเลยแบบมันหวานมากเลยก็เลยแบบนะแม้ว่าจะแบบไม่เติมน้ำตาลแล้วก็ตามมันก็ยังหวานอยู่นะยี่ห้อ Heaven Fresh Heavy ไม่ใช่ Heaven <laughs> สวรรค์เก็บเกี่ยวนะฮะ Fresh ก็คือเหมือนแบบ เก็บเกี่ยวสดๆอะไรเงี้ยนะฮะก็ดีอร่อยดีแต่ว่าไม่เหมาะกับจะมาการใช้ดีท็อกเพราะมันหวานนะฮะแต่ยี่ห้อที่แบบชนะเลิศนะฮะแล้วก็แบบกินเองซื้อเองกินเองแล้วชอบเนี่ยนะฮะแล้วก็ดีส่วนผสมดีที่สุดเลยก็คือมาลีนั่นเองของไทยเรานั่นเองนะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์พาสเจอไรส์เนี่ยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามีแบบในส่วนของเนื้อมาให้ด้วยแล้วคั้นสดใยอาหารเยอะนี่ให้ดูนี่นะฮะไฟเบอร์ห้ากรัมเทียบเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเห็นไหม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของใยอาหารที่ต้องการได้รับแต่ละวันนะฮะแปลว่ากินแค่ห้าแก้วเนี่ยก็คือได้ได้ไฟเบอร์เท่ากับการกินผักทั้งวันแล้วอะไรประมาณนั้นนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกสูงมากนะฮะยี่ห้อนี้มีเนื้อด้วยแล้วก็อร่อยแล้วก็เป็นแอปเปิลสีเขียวแท้ด้วยแม้ว่าจะมีองุ่นปนมานิดนึงก็แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองไม่เยอะอะไรก็ดีแต่ว่าการจะกินน้ำแอปเปิลหรือว่าการซื้อน้ำแอปเปิลมาในรูปของของเหลวเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ หนักนะฮะไม่ใช่ heavy และ heavy แล้ว <laughs> คราวนี้ก็เลยแบบว่าเออมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่งนะฮะก็เป็นแบบน้ำแอปเปิลชนิดผงอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งก็แบบมี L-Carnitine แล้วก็มีผงแอปเปิลทำให้น้ำเหลวๆอย่างนี้ นะฮะกลายเป็นผงแห้งๆก็คือทำให้มัน dehydrate ก็คือเอาน้ำออกไปแล้วกลายเป็นผงอะเหมือนนึกภาพออกปะแบบกะทิผงอย่างเงี้ยนึกออกปะฮะซื้อกะทิก็คือซื้อเป็นน้ำน้ำเป็นของเหลวมา แต่ว่าจะมีกะทิผงก็คือเป็นผงๆมาแล้วก็มาละลายน้ำอย่างเงี้ยนะฮะกิน ก็ถามว่าอร่อยเท่ากะทิสดไหมก็ไม่เท่าถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำแอปเปิลผงอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ไม่อร่อยเท่ามาลีอย่างเงี้ยนี่กล่องเล็กก็มีนะกล่องใหญ่ก็มีนะฮะก็ลองดูนะซึ่งก็รสชาติเดียวกันนะฮะเนี่ยนะฮะมาลีอย่างเงี้ยอร่อยมากแต่อย่างเงี้ยไม่อร่อยเท่าแต่ว่ามาดูว่าส่วนผสมข้างหลังเนี่ยอ่านแล้วแบบเฮ้ย เลอค่านะฮะมาดูกันมีอะไรบ้างยี่ห้อของอะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่ง Verena Verena อะไรนะฮะ L-Carnitine Apple Plus เนี่ยนะฮะส่วนผสมก็แบบผงแอปเปิลที่บอกไปว่าเอามาตากแห้งแล้วก็มาบดๆนะฮะแล้วก็มาใส่เนี่ย แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะฮะแล้วก็อินูลินก็เป็นใยอาหารอีก หกพัน ใช่ปะ หกพันหนึ่ง นะฮะใยอาหารเยอะมากแล้วก็มี L-Carnitine ก็จะช่วยระบบเผาผลาญช่วยนำไขมันไปเผาผลาญด้วยแล้วก็มีวิตามินซีมี คิว สิบ นะฮะประมาณนั้นสี่ร้อยกว่าบาทสี่ร้อยห้าสิบนะฮะก็ราคาลดแล้วลดแล้วอย่างเงี้ยก็คือแบบสามร้อยกว่าบาท